ครับพี่น้องครับผมมา ซ้อมวูดบอลหลังน้ำ น่องทุ่งศรีเมืองครับผมหมายวูดบอลหรือเป็นขวดไวน์ครับผมตระกูลทางผู้ชื่นชอบทางนี้ คือกีฬาวูดบอลเป็นขวดรูปไวน์แล้วก็เป็นแก้วไวน์ครับพี่น้องปองฝ่ายครับผม นี่ครับผม นี่คือประตูครับผม อันนี้ก็คือครับผม แก้วไวน์คว่ำครับผมอันนี้ก็คือขวดไวน์ครับอันนี้คือลูก ตัวตีนี่ก็เป็นขวดไวน์ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับคือกีฬาของ ทางเกาหลีสำหรับครับเพิ่นได้ เฮ็ดคล้ายๆการตีการเก็บผ้าคือยังกอบเลยครับพี่น้องปองปายครับผม ครับ ดีเจโจ้พาเพลินมาแนะนำให้ครับผม อันนี้ก็คือลูกไม้ตีนี่ก็จะเป็นยางครับผมครับเป็นยางตี ครับ ดูท่าซ้ายตีซ้ายได้เบิด บ่คือกอบมันจะเป็นนาตัวครับผมเป็นนาบากซ้ายบากขวาครับผม ครับกับมาซ้อม ฝนตกแห้งมากไม้กายกองครับทุ่งสีเมืองน้ำน่องเลยครับผม ครับสนาม กีฬาวูดบอลของชมรมคนรักวูดบอลครับผมนะครับผม พูดครับผมทั้งหมด12สนามสำหรับครับผม แต่แต่ละสนามก็ หลายผ้าครับที่จะ พิชิตกันสละครับผมฝากไว้สละครับผมปฏิบัติซ้อมใส่น้ำเสร็จแล้วเอ้ามันอย่างน้อยเนี่ยอะตึงอะตึงเด่นดองแดงดองแดง โอ้ลูกตีมากครับพี่น้องปองไปครับผมเอาน้ำน่องวิ อุ้ยตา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 ย ปลาสลิด พี่น้องพี่น้องครับ ปลาสลิดเบือนมันใสเลยเนี่ย ครับผมเอาละครับ จากโตน้อยเนี่ย ปลาครับปลาสลิด ปลาสลิดอยู่ทุ่งสีเมืองครับพี่น้องปองปลาครับอันนี้ลูกฟุตบอลครับผม ครับผมโอ้ ปลา โอ้จีเด็ สลิดอันนี้ปลาดิ้นแน่นอนเนี่ยโอ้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 ปลาดิ้น ครับผม เนี่ย ข้าวเนี่ยมาตีฟุตบอลได้ปลาสลิดครับ ปลานิ่นเลยแม่เอ้ย สำใดสำหนึ่งครับได้ปน ได้แกงไปแล้วครับเนี่ย เออ มาตีนะลูกฟุตบอลครับเป็นลูกไม้ครับผมเป็นลูกไม้กลมๆกลึงครับผม กลึงกลมๆไม้เนื้อแข็งเนื้อแก่นครับเราตีโอ้พี่น้องเอ้ยได้ปลาแล้วครับเดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ก็จีบืน มาจากน้ำกันบุญแล้วครับผม ก้อนนั้นนี่ก็ได้กบครับผม ได้กบอยู่ทางพูดครับผม ทางเขาครับผม กบเอาข้างห้องโอ้โอ้โอ้ไปมาเห็นน้ำเปี่ยมๆครับผม เราได้กบดีๆครับผม ได้ก็ไปปล่อยแล้วครับผมให้พี่มิวพี่สาวเพิ่นใจบุญสุนทานกันเลย ลูกโจ้เอามาให้แม่ไป ปล่อยซะครับครับสำหรับเขาเดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อนผม หาถุงมาใส่ป่าก่อน แต่แลมแต่แลมแต่แลมไม่ว่างไว้ครับ ไม่ว่างไว้ ไปจับปลาครับ คักบ่ คักบ่ หาถุงมาเอาปลาครับผม ซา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 บืนมาทางไหนบูนี่ คักบ่ครับผม คักบ่ปลาสลิด สลิดสองตัวปลานิ่นตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเก็บลูกวู้ดบอลครับผมพี่น้องต่อไปครับผมเก็บก่อนเอาปลาไปให้แม่ต้มแกงกัน สองตัวเดี๋ยวก็ได้ปนนะครับเด้อสามตัวนี่ได้ปนครับผม แน่นอนเสร็จแล้วครับผม แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้ นี่แหละครับ โอเคครับ ปลาสลิดเสร็จแล้วครับผม ใส่ถุงเรียบร้อย ใส่ถุงเรียบร้อยโอ้ปลา โอ้ ปลานิ่น ปลานิ่นกำลังจะตายครับ ปลานิ่นโอ้ ปลานิ่นกำลังจะตายอันนี้ปลานิ่นกำลังจะตายครับ โอ้ ครับผม โอ้ยเอื้อมไปหนักใส่รองเท้ามาจับ โอเคครับ โอ้ หากบ่ข้าวเนี่ย เพิ่นมาแต่ใส่เพิ่นบืนมาแต่ใส่เพิ่นครับผม ปลาสลิดปลานิ่น โอ้ยมันก็ได้ปนแหละครับผมเนี่ย แกงนี่คือสิบ่คักหรอกปนนั่นได้น้ำหลายกินได้เบิดบ้านเป็นหลังพุ่นแหละครับพี่น้องปอกไปครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด มาตีลูกวู้ดบอลได้ปลาสลิดสองตัวปลานิ่นตัวหนึ่งโอ้คุ้มค่าครับพี่น้องปอกไป เพราะตอนเช้าก็จะมี แม่ค้าเขาเจ้าจะมาขายปลาขายกบขายอึ่งขายหยังบู๊กากซากอยู่ทั้งหมดครับผม ยามเช้าทั้ง พ่อค้าแม่ค้าทั้งชนบทหรือว่าแถวชานเมือง วงเล็บกับสิบ้านนอกของเฮาครับของกินแบบบ้านๆโอ้แน่นอนครับ ได้ปลา หักบ่ปลานิ่น ปลานิ่นตัวหนึ่งปลาสลิดสองตัว หักบ่ครับพี่น้องต่อไปครับ มาตีฟุตบอลได้ ปลาตัวครับผม เสร็จแล้วครับ ได้ปลาแล้วครับผม แน่นอนบ่ ดีเจโจ้มันคือสิบ่หมานแท้อีเนี่ย สำเร็จสุดหนึ่งครับโอ้ยผู้ที่มีโชคมีลาภไปเสียแตหมอดูแล้วก็บ่คักบ่แน่ก็ สำนักก็อย่าซื้อคักเด้อเพิ่นว่าคุณจะมีโชคและก้อนลาภ ก้อนจะมีโชคมีลาภแล้วก็ลาภก้อนบักใหญ่สิลอยมาว่าซั่น สำใดสำหนึ่งไปมาเข้าโอ้พี่น้องเอ้ยหนึ่งเข้าไว้ถ้าเปิดประตูหน้าต่างฐานลาภก้อนใหญ่ลอยมารถจ้อยต้นตาโบครับลาภจักสิไปทางไหนหน้าต่างหรือประตูก็บ่ฮู้อันนี้ก็อย่ามาเสียคักเสียแน่หลายอันนี้ก็คือคนที่ดวงดีเนาะไปขี่กับพ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคนดวงซวยไปหาเฮ็ดก็เหยียบไปขี่ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังไดล่ะครับพี่น้องเอ้าจังซี่ล่ะครับผมคนที่ดวงดี ดีเจโจ้ได้ปลาสลิดสองตัวปลานิ่มตัวหนึ่งได้ไปให้คุณยายให้น้องอ้อย น้องอ้อย RBB ปนเสร็จแล้วครับผมพี่น้องปองไปเอาคลิปนี้โอ้ยหมานหมานหมานครับเมื่อตีฟุตบอลน้ำมันน่องมันไหลมาครับผมมาขังอยู่นี่ เสร็จเลยครับบางร้านจอดรถไม่มีใครเห็นวันนี้ไม่เป็นไรแต่ลำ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 ครับ เอาลาไปก่อนครับป่า ครับปลาสลิดครับผมกับคลิปดีโอ้ เขาเรียกว่าคนดวงดี ไปขี่กระเพาะเห็ดคนดวงซวย ไปหาเห็ดเหยียบขี่เบิดมือซะแล้วครับ